สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮานอยพารวยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับอาจารย์แอ้ตักศิลาค่ะ วันนี้ตรงกับวันศุกร์นะคะที่ สิบหก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ คลิปก็อาจจะออนเร็วหน่อยนะคะ ก็หลายๆท่านค่ะที่ได้ติดตามชมอาจารย์มาโดยตลอดนะคะ ก็ได้รับโชคได้รับลาภกันไปจากดาวเด่นหกดวงของอาจารย์ในแต่ละวันนะคะ ซึ่งดาวเด่นหกดวงนี้จริงๆแล้วในแต่ละวันนะคะสามารถนำไปใช้ได้ตั้งแต่เช้ายันดึกเลย ท่านชอบแบบไหน เอ่อ รักแบบไหนสามารถนำไปวิเคราะห์หรือเสี่ยงโชคได้ตาม ตามที่เราต้องการนะคะ อีกอย่างหนึ่ง การ การรับชมแบบนี้ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมทุกครั้งนะคะ บางท่าน เอ่อ ชมเพื่อความสนุกสนาน บางท่านชมเพื่อต่อยอดเอ่อ เขาเรียกว่าต่อยอดใน ใน ในด้านวิชาการได้นะคะ ท่านใดที่อยากจะมาเรียนนะคะ เกี่ยวกับทางด้านโหราศาสตร์ขั้นพื้นฐานหรือวิชาอื่นๆในสถาบันของเรานะคะ ก็สามารถ มาเรียนกันได้เลยค่ะ ก็โทรสอบถามหรือแอด ไอ ดี ไลน์ ตามข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ สถาบันของเราตั้งอยู่ที่ เอ่อใกล้ๆกับช้างเอราวัณสามเสียนตรงสมุทรปราการนะคะ ก็ท่านใดที่สะดวกกับรถไฟฟ้าก็สามารถนั่งรถไฟฟ้ามาลงตรงสถานีช้างเอราวัณได้ แล้วก็ลงปุ๊บเดินย้อนขึ้นมาทางช้างนะคะ สถาบันจะเอ่อเดินมาประมาณ สองร้อย เมตรค่ะ สถาบันของเราจะอยู่ทางด้านขวามือนะคะ ก็คือเดินทางกันง่ายแล้วก็หากันง่ายนะคะ ค่ะ ก็สามารถสอบถามกันมาเพิ่มเติมได้ ส่วนท่านใดที่อยากจะเข้าร่วมกลุ่มไลน์ของอาจารย์นะคะ ก็สามารถเข้าร่วมได้ฟรีเช่นกัน แอดไลน์ตาม ไอ ดี ข้างล่างนี้ค่ะ ก็แจ้งกับทีมงานค่ะว่ามาจากรายการฮานอยพารวยอาจารย์แอ้นะคะ ก็เดี๋ยวอาจารย์แอ้ก็จะดึงเข้าร่วมกลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ส่วนท่านใดที่ทักอาจารย์มาแล้วอาจารย์ยังไม่ได้ตอบรบกวนทักซ้ำอีกทีนึงค่ะเพราะว่ามีสมาชิกหลายๆท่านนะคะ ที่ยังไม่ได้เข้าร่วมกลุ่ม เนื่องจากไลน์ของอาจารย์นะคะ มีจำนวนสมาชิกทักกันมาเยอะมากนะคะ ต้องกราบขออภัยณที่นี้ด้วย เพราะว่าบางครั้งอาจจะตกหล่นด้วยนะคะ แล้วก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะ ทักกันมาซ้ำๆอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆ หลายๆท่านที่ได้คอมเมนต์ใต้ YouTube อาจารย์ว่างก็จะรีบตอบทันทีนะคะ ก็เรามาพูดถึงดาวเด่นประจำวันนี้ หก ดวงนะคะ ก่อนที่จะเข้าเรื่อง หก ดวงเนี่ย เราย้อนกลับไปเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ อาจารย์ขอพูดแทรกนิดนึงค่ะในวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมา ท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะก็ รัฐบาลของเรานะคะก็ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะออกสามตัวก็คือ แปด เก้า สาม ข้างล่างสองตัวออกห้า เก้าถ้าท่านใดที่ติดตามชมอาจารย์ แล้ว ในวันนั้นอาจารย์ก็ให้เด่นสี่ตัวตามที่อาจารย์แอ้ชอบในจักราศีนั้นนะคะก็คืออาจารย์แอ้บอกว่าชอบห้า สาม แปด เก้าท่านใดที่ชอบตัวเดียวอาจารย์แอ้บอกว่าชอบเก้านะคะก็เฮฮาปาร์ตี้กันเลยค่ะวันนั้นอาจารย์ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่วิเคราะห์เพิ่มเติมแล้วก็วิเคราะห์ตามอาจารย์นะคะมีหลายท่านได้รับโชคใหญ่กันเลยอาจารย์ขอแสดงความยินดีด้วยอีกอย่างอย่างที่อาจารย์บอกค่ะทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเราเราใช้สติแล้วก็เราใช้วิจารณญาณในการรับฟังเราไม่ต้องงมงายค่ะเราพอใจแบบไหนเราก็เอาตามที่เราพอใจนะคะก็อาจารย์แอ้บอกชอบไปก็เข้าในรัฐบาลสามตัวตรงเลยก็คือแปด เก้า สามและที่สำคัญสองตัวล่างก็เข้าเช่นกันตามที่อาจารย์แอ้บอกตรงๆเลยนะคะส่วนท่านใดก็ชอบตัวเดียวเก้าก็มาจริงๆมาทั้งบนมาทั้งล่างเลยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆนะคะที่สำคัญค่ะในส่วนของออมสินนะคะออมสินผลผลออมสินก็คือออกรางวัลมาหนึ่งเจ็ดศูนย์บนนะคะข้างล่างออกห้าสามในจักรราศีในวันนั้นที่อาจารย์แอ้แจ้งไปนะคะหกดวงก็เข้าเจ็ดศูนย์บนและ ล่างห้าสามก็เข้าเช่นกันมีสมาชิกหลายท่านได้รับโชคเช่นกันนะคะอาจารย์แอ้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับแบบนี้ไปในทุกๆวันที่สำคัญค่ะไม่ใช่แค่เฉพาะวันรัฐบาลนะคะถ้าท่านใดที่ติดตามอาจารย์ทุกๆวันดาวเด่นหกดวงจะเข้าตั้งแต่เช้ายันดึกเลยนะคะท่านใดที่ไม่เชื่อหรืออาจารย์พูดจริงหรือเปล่าเข้าไปในกลุ่มไลน์ได้เลยค่ะสถิติอาจารย์มีไว้อยู่ทุกวันแน่นอนนะคะก็อยากจะให้ร่วมเข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะทุกอย่างอย่างที่อาจารย์บอกค่ะอยู่ที่ตัวเราท่านพึงพอใจแบบไหนเราทำแบบนั้นนะคะการเข้าร่วมกลุ่มก็เข้าฟรีขอแค่ทำตามกฎกติกานิดนึงเข้าไปก็คือ เคารพกฎกติกานิดนึงไม่ยากเลยค่ะก็เหมือนกับ เอ่อการจะ อาจารย์ยกตัวอย่างสมมติว่าอาจารย์จะไปบ้านคุณพี่อาจารย์ก็แค่กดออดนะคะแล้วก็ เออแนะนำตัวว่า อาจารย์มาจากอาจารย์นะคะ รู้จักอาจารย์ไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขออนุญาตเข้าบ้านคุณพี่ได้ไหม ก็อาจารย์ก็จะเปิดประตูให้ก็ถอดรองเท้าเข้าบ้านแค่นั้นเองง่ายๆค่ะ เข้าไปก็ เราอยู่กันแบบครอบครัวนะคะ ก็ลองลองเข้าไปดูได้นะคะ ก็ท่านใดอยากจะเข้าร่วมกลุ่มก็แอดไลน์มาได้เลยเนาะโอเค วันนี้อาจารย์ก็ขออนุญาตมาพูดดาวเด่นหกดวง เช่นเดิมค่ะ ก็พูดกันมายาวเลยล่ายาวเลยนะคะ ดาวเด่นดวงแรกค่ะ คือดาวเก้านะคะ ดาวเก้าค่ะ หรือดาวพระเกตนะคะ อยู่ในตำแหน่งภูมิปาโลแห่งฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่เจ็ด มีดาวสองหรือดาวจันทร์เป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอกค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปค่ะ คือดาวสองค่ะ ดาวสองหรือดาวจันทร์อยู่ในตำแหน่งภูมิปาโลแห่งฤกษ์และยังเป็นราชาโชค เกาะอยู่นวางลูกที่เจ็ดมีดาวสองหรือดาวจันทร์เป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอกค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปนะคะคือ ดาวห้าค่ะ ดาวห้านะคะหรือดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์และยังเป็นเกษตร เกาะอยู่นวางลูกที่แปดมีดาวสามหรือดาวอังคารเป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอกค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปนะคะคือดาวเจ็ดค่ะ ดาวเจ็ดหรือดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่แปดมีดาวสามหรือดาวอังคารเป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอกเช่นกันนะคะ ดาวเด่นตัวที่ห้าประจำวันนี้คือดาวสามค่ะ ดาวสามหรือดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งสมโนแห่งฤกษ์และยังเป็นจุลจักรเกาะอยู่นวางลูกที่เก้านะคะ มีดาวห้าหรือดาวพฤหัสเป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอกค่ะ ดาวเด่นตัวสุดท้ายประจำวันนี้ค่ะ คือดาวหกนะคะ ดาวหกค่ะ หรือดาวศุกร์ค่ะอยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่เจ็ดนะคะ มีดาวหกหรือดาวศุกร์เป็นเจ้านวางและยังได้นวางบริสุทธิ์ค่ะ ก็เป็นประจำทุกครั้งนะคะ อาจารย์แอ้ก็จะคัดจากหกดวงนี้ เหลือสี่ดวงตามที่อาจารย์แอ้ชอบ หรือท่านใดไม่ได้ชอบตามอาจารย์ก็สามารถจับคู่ในจักรราศีได้เลยนะคะ ดวงแรกค่ะ อาจารย์แอ้ชอบนะคะ หกค่ะ เจ็ดนะคะ ห้าค่ะ เก้าค่ะ ดวงเดียวที่อาจารย์แอ้ชอบเช่นเดิมเก้าค่ะ เก้ากับหกจริงๆแล้วเป็นเลขเดียวกันนะคะ สามารถกลับหัวกลับหางกันได้ เอาที่เราชอบ เอาที่เรารักได้เลย ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเรา ใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมทุกครั้งนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข แล้วก็ท้ายคลิปเหมือนเดิมอาจารย์ก็จะวางคู่สองคู่สามไว้เป็นแนวทางไว้ให้นะคะ ก็อยากจะให้ทุกท่านจับเลขไหนก็ปังเลขนั้นอาจารย์ขออวยพรให้ค่ะ แล้วก็อาจารย์ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ ในวันที่ สิบแปด ที่ใกล้จะถึงนี้นะคะ ก็ทาง มูลนิธิของเรานะคะ ก็เป็นเจ้าภาพทอดกฐินที่วัดบ้านผ้าจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ท่านใดที่อยู่ใกล้ๆนะคะ ก็สามารถไป ร่วมบุญกันได้นะคะ แล้วก็ทางมูลนิธิก็ยังทำโรงทานอีกด้วยนะคะ ก็อยากจะให้ทุกท่านไปต่อยอดบุญร่วมกันที่นั่นได้เลยนะคะ ก็อยากจะสอบถามเพิ่มเติมหรืออยากจะต่อยอดบุญร่วมกันก็สามารถโทรมาสอบถามได้ค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ขอให้เฮงๆรับโชคนะคะ สวัสดีค่ะ